สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรามาทำโครงการวิชาการที่โรงเรียนอิสลาฮุดดีนวิทยาค่ะแล้วก็เราจะมาทำในเรื่องของโมเดลเศรษฐกิจ BCG นะคะ ก็เราไปตามไปดูกันเลยไป
ไป
แทนตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้มาอยู่ในห้องที่เรากำลังจะจัดเตรียมการนันทนาการนะคะ แล้วก็เพื่อนๆของเรานะคะกำลังแบบจัดของเตรียมของกันอยู่ งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูเพื่อนๆของเรานะคะ เตรียมของกันดูไปพาไป เดินดีๆหน่อยเพื่อน โอเค เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยค่ะ
โอเค นี่ทำอะไรอยู่ เขียนอะไรอยู่คะ
ขอสามคำให้กับน้องๆ
เพื่อน้องน้อง
พี่ทำได้
โอเค
น้องครับ
ก็ไหวแหละ
รอไอ้นั้นอะรอใส่รหัสก่อน
ระบบเศรษฐกิจแบบใหม่ที่มีลักษณะ แล้วก็ อยากได้ของฝากกลับบ้านน่าจะได้ รถไฟกลับบ้าน เพราะว่าโรงเรียนนี้คืออยู่หอกันใช่ไหม อันนี้ ได้ความสนุกเฮฮาคลายเครียดได้รู้จักพี่ๆ นี่นะครับจะย่อมาจาก Bio Economy โรงเรียนบ้าน ชี
โรงเรียนบัญชี
ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นการในเรื่องของรักษาสิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนี้เหมือนกับว่าทำ
บ้านเรานะคะ เศรษฐกิจสีเขียวเนี่ยมุ่งเน้นเกี่ยวกับการพัฒนาฟื้นฟูสภาพแวดล้อมของเรานะคะ เพื่อกระบวนการที่ว่าลดกระบวนการก๊าซเรือนกระจกเนี่ยจำนวนมาก
ในของแบบทวีบทบาทของโลกอะครับ การที่แบบณตอนนี้ครับโลกเหมือนกับว่าเขากำลัง เอ๊ะมาร่านะประมาณนี้แต่ว่าทุกที่พวกพี่ก็อยากให้น้องๆจอยทุกที่เนาะ แล้วก็ หลังจากนี้ก็ พวกน้องก็ได้แล้วได้แบบได้ความรู้จากที่แบบเล็กๆน้อยๆว่าBCG มีเท่าไหร่เอ่ย
สาม
อะไรดีก็อะไรดี มีอะไรบ้างเอ่ย B Bio Economy เศรษฐกิจ ชีวภาพ C
สีเขียว
อะไรกันนี้เศรษฐกิจ เรียน D สีเขียวหมดเลยเมื่อกี้นะ B สีเขียว C สีเขียว G สีเขียวหมดเลย โอเคที่อยากให้พวกเราจัดกลุ่มแบบเมื่อกี้เลยนะเป็นวงกลม หนึ่งครั้งสองหนึ่งครั้งสองหนึ่งครั้งสองครั้ง พี่จะบอกว่าให้น้องๆทำอะไรก็ได้ในเรื่องของBCG หรือ ที่พี่นำเสนอมาเศรษฐกิจ BCG ว่ามีอะไรอะไรยังไงเหมือนกับว่าน้องจะแบบเป็นตัวย่ออะไรแล้วแต่เลยแล้วก็พี่จะบอกว่าแต่เดี๋ยวพี่จะสร้างวงอะไรเขาเรียกวงล้อแค่กลุ่มเดียวเองที่จะออกมานำเสนอ สวัสดีครับวันนี้นะครับก็พวกเรานะครับทั้งหมดนะครับก็ได้มาทำกิจกรรมนะครับตอนนี้นะครับน้องๆนะครับก็ได้เขียนนะครับว่าจะมานำเสนอของพวกเรานะครับในเรื่องของโมเดลเศรษฐกิจ BCG อะไรนะครับเดี๋ยวเรามาถามน้องๆดีกว่าว่า3คำสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับอะไรนะครับมากันเลย ตอนนี้นะครับน้องๆก็กำลังที่แบบจะเขียนนะครับก็ พี่ขอถามว่า3คำสำหรับกิจกรรมนี้
สนุกสุดมัน
สนุกสนุกมาก น้องเขินเดี๋ยวน้องคนนี้ดีกว่าขออนุญาตนะ
เลิศปังสุด
นะครับเดี๋ยวให้น้องๆพูดว่าสามคำที่สำหรับกิจกรรมที่พวกพี่มาจัดวันนี้
ได้ความสนุก
น้องคนนี้ได้ความสุขเดี๋ยวน้องคนนี้ดีกว่าได้อะไรเอ่ย <laughs> น้องเขาเขินเดี๋ยวน้องคนนี้ดีกว่า อ่ะน้องได้อะไรเอ่ยวันนี้
ได้ความรู้ค่ะ
ได้ความรู้น้องคนนี้ได้อะไรเอ่ย
OMG
ได้ ได้ OMG วันนี้ก็น้องเดี๋ยวเรามาต่อนะครับสามคำให้สำหรับกิจกรรมอุ้ยน้องเขินพี่เลย โอ้ยน้องเขิน
ก็บอกไป
ขอสามคำสำหรับกิจกรรมวันนี้
มีความสุข
มีความสุขอุ้ยมีความสุขกับใครบ้างเอ่ย มีน้องเขาเขินเดี๋ยวถามน้องคนนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะให้เวลาให้กับน้องเขาทำกิจกรรมดีกว่า
มาไวๆลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไรลมเพลมพัดอะไรที่จะสั่งให้
อะไรอะไร
อันแรกก็คือ B ก็คือ Bio Economy
อ่า
C ก็คือ Circular Economy
อ่า
B Bio คือเศรษฐกิจชีวภาพนั่นเอง C Circular Economy ก็คือเศรษฐกิจหมุนเวียน ส่วนสุดท้ายก็คือ G Green Economy ก็คือเศรษฐกิจสี
อ่าเลือกเลยเลือกเลย
อัญญา
อ่า อ่า bioeconomy อ่า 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 อ่าโอเคอ่านเลือกเลย เจ้ายี อ่า สวัสดีครับวันนี้นะครับก็วันนี้นะครับพวกเราก็ได้มาให้นะครับโครงการนะครับบริการวิชาการนะครับในเรื่องของโมเดลนะครับเศรษฐกิจ BCG นะครับก็วันนี้ครับเราก็ได้น้องคนหนึ่งซึ่งแบบรู้สึกว่าน้องคนนี้รู้สึกโดดเด่นมากเลยนะครับก็ขอสัมภาษณ์น้องดีกว่าไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อสุเรนิสาและค่ะ
อ่าอยากทราบว่าอยู่ชั้นปไหนมไหนเอ่ย
อยู่ม.6 ค่ะ
อ่ะวันนี้รู้ความรู้สึกเป็นไงบ้างเออที่พวกพี่มาให้ความรู้วันนี้
วันนี้ก็รู้สึกว่าดีค่ะ สนุกมากๆค่ะ วันนี้พวกพี่แบบจัดเต็มมาก มีทั้งกิจกรรมแล้วก็ความรู้แบบเต็มๆเลยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณน้องนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โมเดลเศรษฐกิจ BCG